เก้าห้าเต็มถังเลยพี่ โหลิตรน้ำมันถูกมากเลยเนาะ สิบเจ็ดบาท
ถ้าแห้งจริงๆนี่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย ถังนี้
ประมาณไม่เกินสิบลิตรนะพี่แปดเก้าลิตรนี่แหละ ร้อยเจ็ดสิบเต็มถัง
Okay.
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
Okay.
วันนี้ก็ จะเดินทางไปทำงานครับ แต่ตอนนี้น้ำมันก็ติดทริป F มาประมาณยี่สิบกว่ากิโลแล้วครับ
No.
อยู่ที่ยี่สิบเก้ากิโลแล้วครับผมทริป F เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันสักหน่อย ช่วงนี้น้ำมันถูกครับ ครั้งที่แล้วเติมร้อยหนึ่งได้ห้าลิตรวิ่งอยู่สิบวันครับ ห้าลิตรวิ่งสิบวันนะคิดดู โอ้ช่วงนี้น้ำมันถูกมากครับ วันนี้ว่าจะจัดสักเต็มถังซะหน่อย ดูซิว่าเติมน้ำมันเต็มถังมันจะ หมดตังค์เท่าไหร่ ถังนี้ก็จะประมาณ เจ็ดแปด ลิตรถึงสิบลิตรนี่แหละมั้ง รู้ถึงหรือเปล่าสเปคชีตผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมน่าจะเจ็ดแปดลิตร โอเคเรารู้กันว่ามันจะได้กี่ลิตรแล้วจะหมดตังค์เท่าไหร่ช่วงนี้น้ำมันถูกครับ
Okay.
ถูกจนน่าตกใจ ถูกจนใจหายครับ ถูกแล้วก็ไปไหนไม่ได้ด้วย
I love you.
เคยขี่แบบว่าติดทริป F มา สี่สิบกิโลก็ยังได้อยู่นะครับแต่ไม่เคยขี่จนหมดไม่รู้ว่ามันจะได้สักกี่กิโลนะ คือรถมันจะมีทริป A ทริป B ใช่ไหมครับผมพอน้ำมันจะหมดมันจะมีทริป F โผล่ขึ้นมาครับผมว่าติดลบไปกี่กิโลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดกิโลแล้วครับ ติดทริป F มา เดี๋ยววันนี้จะไปลองดูเต็มถังมันจะได้กี่ลิตร จัดไปครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะแวะเติมปั๊มบางจาก สามสามกิโลแล้ว เติมเติมครับเติม เดี๋ยวไม่รอด เก้าห้าเต็มถังเลยพี่ ครับ โหนี่น้ำมันถูกมากเลยนะ สิบเจ็ดบาท
เจ็ดสิบนะครับผม โอ้ยยังไม่เต็มเลย
เอาอีกก็ได้พี่เอาจนมันเต็มอะ ยังไม่ถึงร้อยเลย
เดี๋ยวไปวางเติมต่อนะ
ฮะ
พอดีมันขีดต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปวางแล้วเติมต่อนะ
ครับครับ
Okay.
เจ็ดสิบบาท
ยังไม่เต็มเลยไปกดต่อแล้ว เหลืออีกเยอะเลยอ่ะ ถ้าแห้งจริงๆนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณไม่เกินสิบลิตรนะพี่แปดเก้าลิตรนี่แหละ เนี่ยประมาณนี้แหละรอบที่แล้วสี่ใช่ป่ะ อันนี้ห้ากว่ากว่า
นี่ร้อยหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับ
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบครับผม
โอเคครับ
เจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบเต็มถัง <laughs> ครับ ขอบคุณครับ สุดยอดเลยพี่น้องร้อยเจ็ดสิบบาทเต็มถัง โอ้ถังน้ำมันกัน ไป ทำงานต่อ โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเต็มถังน้ำมันประมาณเก้าลิตร น้ำมันลิตรละสิบเจ็ดบาท เนี่ย ออกทริปยาวๆได้เลยครับเนี่ยเต็มถังเนี่ยเขาใหญ่ไปกลับได้สบายเลยเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
No.
แค่อยากรู้ว่า เติมน้ำมัน เต็มถังได้กี่ลิตรและก็ใช้เงินไปเท่าไหร่
Okay.
สำหรับน้ำมันในครั้งนี้ก็ตกลิตรละสิบเจ็ดบาทนะครับ ก็ใช้เงินไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทได้น้ำมันประมาณเก้าลิตร ถึงสิบลิตรก็มีน้ำมันเก่าอยู่เล็กน้อยเนาะ ครับผม ก็ ช่วงนี้ประเทศไทย กำลังระบาดด้วยโควิด สิบเก้า เนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
Okay.
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับสายเมาก็รอต่อไปเด้อ ไม่รู้ว่าลุงจะเปิดให้ดื่มเมื่อไหร่ <laughs> โอเคครับรักษาสุขภาพกันด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ